안녕하세요. Welcome to ช่อง Ng X Xang สวัสดีค่ะ Welcome to ช่อง Ng X Xang นะคะ ก็วันนี้ NG จะมาทำคลิป Reaction MV เพลงพี่ไม่หล่อลวงของพี่แบมแบมนะคะ ก็ MV นะคะเพิ่งออกไปเมื่อวานนี้ตอนประมาณ6โมงนะคะแล้วซึ่งตอน6โมงเนี่ย NG ไม่ว่างนะคะ พอแบบทำภารกิจเสร็จปุ๊บออกไปกินข้าวก็ ถึงบ้านก็4ทุ่มกว่าแล้วอะก็คือไม่มีเวลาทำ reaction เลยเราก็เลยแบบหักห้ามใจตัวเองนะคะ ไม่ให้เข้าไปดู MV เพื่อที่จะมาทำ reaction ให้ทุกๆคนดูนะคะ เพราะว่าในคอมเมนต์นะคะคลิปที่แล้วนะคะ ก็ได้สัญญากับหลายๆ คนว่าจะรีบมาทำ reaction ให้ MV ออกก็คือขอโทษด้วยนะคะที่มาช้านะคะ แต่ว่า NG ก็มาทำ reaction ให้แล้วนะคะ ก็โอเคเดี๋ยว MV จะเป็นยังไง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาและเพื่อไม่ให้เป็นการลงคลิปช้าเกินไปนะคะ NG ก็จะ มาทำ reaction เลยละกันโอเค หล่อนะเธอ <laughs> หล่อยันเงาอ่ะ ชอบความใส่แว่น
สายตาแบบเนี้ย
นะ <laughs>
คงดูเจ้าเล่ห์ไป ท่าทางแบบเนี้ย
น่ารักมาก
คงดูไม่ค่อยน่าเชื่อใจเธอยังสงสัยใน ตัวฉัน เลยยังไม่เชื่อใจ กัน ว่ากันว่าคนหน้าตาดีหลายคน
โอ้ย
มันก็ไม่ได้จริงใจเลยสักคนแต่ฉันไม่ใช่อย่างนั้นทุกๆการกระทำและคำพูดของฉันไม่มีเจือปนยอมโดนเครื่องจับโกหก
หล่อมากทุกคน น่ารักน่ารัก น่ารักมาก
ด้วยคำพูดฉันทั้งหมด จะไม่ทำให้เธอผิดหวังถ้าเธอยังไม่เชื่อคำว่ารักที่บอกจะทำให้เธอได้เห็นว่าฉันไม่ได้หรอก Oh baby read my mind อ่านใจของฉันสักที ฉันไม่ได้ดีแค่หน้าตา ทุกๆครั้งที่พูดว่ารักตลอดถ้าไม่รู้สึกกับเธอแบบนั้นคงไม่พูดหรอก พี่ไม่ใช่คนหลอกลวง พี่ไม่ใช่คนหล่อลวงคำว่ารักมีความหมายตามที่หมายความ
เราเปิดเพลงดังเกินไปทุกคน
ที่เธอเจอมา มีแต่คนที่ดีแค่หน้าตาแต่ไม่มีราคา ทำให้เธอต้องเสียน้ำตาในใจและเสียลา พอใครๆเข้ามา
น่ารักอ่ะ
เธอเลยไม่กล้า ลองเปิดใจ ถึงแม้ว่าคนหน้าตาดีหลายคน
พี่แบมกับเสื้อฮาวายเป็นอะไรที่แบบดูดีเนาะ แต่แบบแหวกลึกเกินไปอ่ะทีมแม่คงห่วงแน่ๆเลย
จะโกหก ด้วยคำพูดฉันทั้งหมด จะไม่ทำให้เธอเจ็บช้ำถ้าเธอยังไม่เชื่อคำว่ารักที่บอกจะทำให้เธอได้เห็นว่าฉันไม่ได้หรอก
มีแต่ความน่ารักเต็มไปหมดเลยอ่ะ
Oh baby read my อ่านใจของฉันสักที
น่ารัก
ฉันไม่ได้ดีแค่หน้าตา ทุกๆครั้งที่พูดว่ารักตลอดถ้าไม่รู้สึกกับเธอแบบนั้นคงไม่พูดหรอก พี่ไม่ใช่คนหลอกลวง พี่ไม่ใช่คนหล่อลวงคำว่ารักมีความหมายตามที่ไม่เคย
หนังน่าดูนะทุกคน
ถ้าเธอยังไม่เชื่อคำว่ารักที่บอกจะทำให้เธอได้เห็นว่าฉันไม่ได้หรอก
น่ารักมากอ่ะมีแต่คำว่าน่ารักเต็มไปหมดเลย
Oh baby read my mind อ่านใจของฉันสักที
น่ารัก
ฉันไม่ได้ดีแค่หน้าตา ทุกๆครั้งที่พูดว่ารักตลอดถ้าไม่รู้สึกกับเธอแบบนั้น
ดุกดิกมากอ่ะมัน
คงไม่พูดหรอก
มีแต่คำว่าน่ารักเต็มไปหมดเลยอ่ะ
พี่ไม่ใช่คนหลอกลวง
สดใสอ่ะ
พี่ไม่ใช่คนหล่อลวงคำว่ารักมีความหมายตามที่ไม่เคย
ชอบในความ MV ที่แบบว่ามีพี่แบมมาด้วยอ่ะ แต่ว่า
ถ้าเธอยังไม่เชื่อคำว่ารักที่บอกจะทำให้เธอได้เห็นว่าฉันไม่ได้หรอก Oh baby read my mind อ่านใจของฉันสักที
ถ้าเต้นนี้ต้องมีใน TikTok แล้วป่ะ จบแล้วทุกคนก็นี่ก็เป็น reaction ของเรานะคะ <coughs> นี่ก็เป็น reaction ของเราเนาะก็โอเคก็น่ารัก MV น่ารักมากนะคะก็มีแบบมีพี่แบมมาด้วยอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้ความสดใสเต็มไปหมดเลยทุกคน เอ้ยเดี๋ยว โอเคค่ะก็หนังน่าดูมากนะคะแล้วก็พี่แบมก็น่ารักมากๆด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะใครที่ยังไม่กด subscribe เราก็กด subscribe กันด้วยนะคะอยากให้ NG ทำคลิปอะไรนะคะก็เม้นคุยกันได้นะคะเม้นไหนที่ NG เห็นนะ NG ตอบกลับทุกเม้นเลยนะถ้าไม่รู้จะตอบอะไรก็จะตอบสติกเกอร์ไปอะไรนะคะขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาเม้นกันนะคะก็คลิปreaction เพลง audio นี่ก็คือมีคนเข้ามาเม้นคุยกันค่อนข้างเยอะมากก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เม้นคุยกันนะคะรู้สึกยังไงอะไรยังไงก็เม้นคุยกันได้นะคะก็สำหรับคลิปนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย
ถ้าเธอยังไม่เชื่อคำว่ารัก ที่บอกจะทำให้เธอได้เห็นว่าฉัน